เคาะแล้วรอเฮ อัปเดต สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบห้า บัตรคนจนรายเก่ารีบฟังด่วนเตรียมลงทะเบียน สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ข่าวสารในวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านฟังด่วนนะคะอย่าพลาดซึ่งในส่วนของรายละเอียดนั้นต้องลงทะเบียนกันแล้วนะคะซึ่งในเร็วๆนี้นะคะจะมีการลงทะเบียนนะคะทางกระทรวงการคลังก็แจ้งออกมาแล้วและก็เคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่ทราบรีบฟังด่วนค่ะในส่วนของรายละเอียดนั้นอยู่ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากมาตรการจากทางรัฐบาลล่าสุดนะคะซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้มีรายได้น้อยนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะทางรัฐบาลก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะให้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ล่าสุดก็ได้เคาะและเปิดการลงทะเบียนสำหรับมาตรการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะซึ่งสำหรับเกณฑ์ใหม่รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยกันที่คนละเท่าไหร่คาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แน่นอนนะคะในส่วนของรายละเอียดไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติเห็นชอบหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดเป้าหมาย ยี่สิบ ล้านคน คาดว่าเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ได้ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป ซึ่งการลงทะเบียนรอบนี้จะเปิดให้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าและรายใหม่ที่ยังไม่เคยมีบัตรเข้าร่วมสมัครคัดกรองสิทธิได้ผ่านทั้งทางช่องทางออนไลน์และเว็บไซต์นะคะรวมถึงจุดลงทะเบียนที่ทางภาครัฐจัดเตรียมไว้ให้เช่นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะคะ ส่วนเงื่อนไขนะคะ คัดกรองคุณสมบัติรอบใหม่นะคะ จะมีการเพิ่มหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคนไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งเป็นเงื่อนไขใหม่มาใช้คัดกรอง โดยคิดจากการนำรายได้ทุกคนในครัวเรือนมารวมกัน และหารด้วยจำนวนสมาชิกในครัวเรือน ซึ่งหากเกินคนละ หนึ่งแสน บาทต่อปีจะถือว่าไม่ได้สิทธิ เพื่อปิดช่องโหว่ไม่ให้คนจนไม่จริงเข้าร่วมโครงการนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเกณฑ์การตรวจสอบวงเงินกู้ เช่นการไม่มีหนี้บัตรเครดิต วงเงินกู้บ้านไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท วงเงินกู้รถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท สำหรับหลักเกณฑ์อื่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็พอทราบกันแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเห็นชอบร่างประกาศเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการดำเนินงานและความคุ้มค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งช่วยกลุ่มตกหล่นให้สามารถเข้าถึงโครงการโดยมีกลุ่มเป้าหมายประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการประมาณ ยี่สิบ ล้านคน คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเดิมและผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิรายใหม่คาดว่าสามารถเริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนกรนะคะก็ได้กล่าวนะคะว่าโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการดำเนินการบางประการที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มเติมเงื่อนไขเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและการดำเนินการให้ความชัดเจนยิ่งขึ้น ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้ข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในปัจจุบันไม่สามารถสะท้อนข้อมูลของผู้มีรายได้น้อยได้อย่างแท้จริง จึงจำเป็นต้องมีการลงทะเบียนรอบใหม่เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการแห่งรัฐอย่างครบวงจร เป็นไปตามแนวนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มุ่งเน้นในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนและเกิดประโยชน์สูงสุดก็รอติดตามความคืบหน้าสำหรับมาตรการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ได้เลยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับคนจนจริงๆ ผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก่อนหน้านี้นะคะ ที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนเป็นกลุ่มที่ทางรัฐบาลนะคะ เล็งนะคะว่าจะให้ท่านนะคะเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคนที่ไม่จนจริงๆก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เพราะมีการคัดกรองกันอย่างหนักเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ